สวัสดีครับ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์สรพ.6 รายงานโดยนายแทนจอมกระโทกนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ การดำเนินการระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 กันยายน 2565 สรพ.6 ดำเนินการรับคำร้องจำนวน 7 ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 10 คน เป็นเงิน 433,247 บาท พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายจำนวน 2 ราย ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 2 คน เป็นเงิน 90,000 บาท วันที่ 7 กันยายน 2565 นางสาวสิรินาถบุญเนตร ผอ.สรพ.6 ได้จัดประชุมพนักงานตรวจแรงงาน สรุปสาระสำคัญดังนี้ 1. เตรียมความพร้อมจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการด้านคุ้มครองแรงงาน ด้านความปลอดภัยในการทำงาน มาตรฐานแรงงานไทย แรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงานในวันที่ 14-15 กันยายน 2565 ในรูปแบบออนไลน์ 2. เตรียมความพร้อมมอบเกียรติบัตรแก่สถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมกิจกรรมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในวันที่ 20-21 กันยายน 2565 3. สถานการณ์ปัญหาแรงงานในพื้นที่รวมทั้งการดำเนินการเชิงรุก 4. เทคนิคการรับคำร้องเรียนและร้องทุกข์รวมทั้งแนะนำแนวทางการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคในการทำงาน วันที่ 8 กันยายน 2565 ผอ.สรพ.6 มอบหมายให้นายสรายุทธ ลีลาปิยวัฒน์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมสัมมนาการรับงานไปทำที่บ้านในยุคชีวิตวิถีใหม่โดยคณะกรรมาธิการแรงงานวุฒิสภาณห้องบอลรูม 2 โรงแรมดิเอมเมอรัลด์กล่าวเปิดการสัมมนาโดยนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาการสัมมนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้แลกเปลี่ยนและระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับการรับงานไปทำที่บ้านในยุคชีวิตวิถีใหม่ของแรงงานไทยและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง วันที่ 8 กันยายน 2565 ผอ.สรพ.6 มอบหมายนางสาวพันธลายปานเล็กนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้วรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาการจ่ายเงินสงเคราะห์ลูกจ้างกรณีเงินอื่นนอกจากค่าชดเชยทั้งนี้สรพ.6 ได้เสนอคำขอใช้กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างกรณีเงินอื่นนอกจากค่าชดเชยสถานประกอบกิจการ1แห่งลูกจ้าง6คนจำนวนเงิน 80,224 บาท 50 สตางค์ วันที่ 8 กันยายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา ผอ.สรพ. 6 มอบหมายให้นางสาวพรพันธ์เหมือนแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างของบริษัท AC Property Group จำกัด ให้ได้รับเงินค่าจ้างเป็นเงิน 26,884 บาท วันที่ 9 กันยายน 2565 ผอ.สรพ. 6 ได้มอบหมายนางสาวนพวรรณ จรดล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายจตุพรแก้วศรี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นายพรศักดิ์วงแอบ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวสุภาวดีเรืองรัศมี นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวพรรณรายปานเล็ก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าตรวจไซต์ก่อสร้าง โครงการก่อสร้าง Reference สาทรวงเวียนใหญ่ บริษัท SC Asset T จำกัดตั้งอยู่ถนน กรุงธนบุรี 2 แขวงบางลำพูล่างเขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร จากการตรวจพบว่าไซต์ก่อสร้างมีการปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับงานก่อสร้าง พ.ศ. 2564 และมีมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการทั่วประเทศ ภายใต้แคมเปญแอนตี้ไฟ สรพ. 6 ได้สร้างการรับรู้จำนวน 2 เรื่อง 1. งานปกติของธุรกิจหรือการค้าของนายจ้าง ไม่ต่อสัญญาจ้างต้องจ่ายค่าชดเชย 2. เรื่องที่ปรึกษากฎหมายไม่อยู่ภายใต้ระเบียบข้อบังคับการทำงานไม่ใช่ลูกจ้าง ผ่านช่องทาง Facebook สรพ. 6 มีผู้ติดตาม 1,622 คน ผ่านช่องทาง LINE แอปพลิเคชันจำนวน 6 กลุ่ม สมาชิก 650 คน ผ่านช่องทางเว็บไซต์สรพ. 6 มีผู้เข้าชมระหว่างวันที่ 5-9 กันยายน 2565 จำนวน 3,282 ครั้ง นายแทนจอมกระโทก นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการรายงาน ผู้ที่สนใจสามารถคลิกรับชมรับฟังข่าวสารได้ทางโทรศัพท์ LINE Facebook และ YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 6 กสล.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน